Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา2นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีนะผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Nissan Almera นะผมราคาป้ายแดงคันนี้เปิดอยู่ที่ 589,000 บาทครับแต่วันนี้เพชรยนต์มาขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับคันนี้เป็นรถปี 22 นะผมกำไรหลักหมื่นนะพี่ ที่พี่สนใจคันนี้นะผมแคปรูปแล้วรีบทักมาหาน้องได้เลยนะครับเรามาเลือกมาจากไฟด้านหน้าก่อนนะครับผม จะได้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับโคมไฟนะผมสวยๆใสๆเลยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผมไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะผม ตัวเส้นคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นแน่นอนครับผม ติดตั้งมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นสีดำเงานะผมเป็นลายรังผึ้งนะครับพี่ๆโคมไฟทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผม รับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับฝากระโปรงนะครับผมตัวเส้นคมๆเลยนะครับผม เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะผมจะได้เป็นฟิล์มหน้า 40รอบข้างอยู่ที่ 60 นะผมได้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ จะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับผมเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ จะได้มาเป็นยาง 195/65 นะพี่เป็นขอบ 15 นะครับผม อันนี้เป็นยางปี 22 นะผมเดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับถ้าพี่ๆสนใจนะครับผมเปิดราคาที่ 369,000 บาทครับตกผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ กระจกข้างเป็นไฟฟ้านะผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ผู้ใช้เดิมได้ติด กันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นลายเคปลานะครับ มีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม คอนโซลหน้านะครับจะเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปเลียนแบบหนังนะครับผมติดตั้งแอร์แบ็กมาให้2ใบนะครับ ช่องเก็บเอกสารนะครับผมก็กว้างขวางดีนะครับผม หัวน็อตนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมรับประกันครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ รับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผม เสา A เสา B นะผมหัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับ ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผม แผงประตูนะผมจะเป็น ABS ขึ้นรูปนะครับผม จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ ตรงนี้หุ้มแคปล่ามานะครับผม ดูสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับ มาดูที่ด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังกว้างขวางมากครับพี่ๆนั่งได้แบบสบายๆแน่นอนครับผมจะได้เป็นเบาะหนักเบาะผ้านะครับผม เบาะผ้าตึงๆนุ่มๆเลยนะผมไม่มีรอยขาด ให้พี่ๆเห็นแน่นอนครับ เหมือนกันนะผมด้านหลังจะเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปแบบหนังนะครับผม หุ้มมาด้วยแคปล่านะครับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะผมมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีกหนึ่งจุดนะครับด้านหลัง จะได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับพี่ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวเส้นคมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับรับประกันครับผม กระจกแท้จากโรงงานนะผม ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเป็นกระจกไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีไฟดวงที่3ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลังดูสวยมากเลยนะครับพี่ๆจะได้เป็นไฟ LED นะผมไฟท้าย ติดตั้งพลาสติกสีดำรอบมาให้เลยนะครับผม ดูดุขึ้นมาเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด2จุดนะครับพี่ๆ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากนะครับพี่ๆแผ่นรองหายไปนะผมกำลังเอาไปทำอยู่นะครับ จะได้มาเป็นล้อกระทะนะครับพี่ๆมีแม่แรงมาให้นะครับผม เรามาดูรอยซีลนะผมเม็ดอาร์คเห็นกันแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรอยซีลจากโรงงานนะครับผมเป็นรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ จะเป็นสีเปลือกไข่นะครับพี่ๆ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ มีโครงสร้างด้านหลังนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นกันทุกจุดเลยนะครับผม ดูกันที่ฝาท้ายประตูหลังบ้างนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนทุกจุดนะครับพี่รับประกันครับผมทางซ้ายทางขวานะครับ ไฟเดิมๆจากโรงงานนะครับผม คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ เม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยนะผมอยู่กันครบนะครับ หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับรับประกันครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นรอยรางน้ำนะครับผม เม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม ไฟแท้จากโรงงานนะครับผมเป็นไฟหลัง LED นะครับ รางน้ำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับผมเม็ดอาร์คเรียงตัวกันแบบนี้เลยนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะครับผมไม่มี รอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นแน่นอนครับพี่ๆ ผู้ใช้เดิมนะผมได้ติด กันรอย Kevlar มาให้แล้วนะครับผม จะได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับ ด้านหลังกว้างขวางมากนะครับพี่ๆมีที่ชาร์จโทรศัพท์มาให้1จุดนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะได้เป็นเบาะผ้านะครับผม น้องสูง175นั่งได้สบายครับพี่ๆยังเหลือๆนะครับผม เบาะผ้านะครับผมนุ่มๆเลยนะผมไม่มีรอยโครงรอยขาดแน่นอนครับ หัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับรับประกันครับผม บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า25 ปีนะครับผม คัดแต่รถเกรด A มาขายนะครับ หากพี่ๆซื้อไปแล้วไปตรวจ เจอว่ามีเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรนะผมเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม แผงประตูนะครับผม เป็น หัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับหากพี่ๆซื้อไปแล้วตรวจพบนะผม เอามาคืนบริษัทได้เลยครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับพี่ๆ หัวน็อตนะครับผมทั้งเสา A เสา B นะผม ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับผม สติกเกอร์มอก.นะครับ เรามาดูส่วนด้านในกันต่อนะผมจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ จะได้เป็นพวงมาลัย3แฉกนะครับพี่ๆเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม รถคันนี้มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด2ใบนะครับ เดี๋ยวน้องจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบอนาล็อกนะครับผม ตรงกลางจะเป็นเลขไมล์น้อยมากนะครับพี่กับรถปี 22 นะครับผม ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทครับหายจากป้ายแดงไปประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องเล่นวิทยุปกตินะผม ยังหุ้มหนังพลาสติกมาอยู่เลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับพี่ๆแอร์สามารถปรับได้ทั้งหมด 6 ระดับนะครับ อันนี้สามารถปรับทิศทางได้นะครับผมคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นปุ่ม push start นะครับผมสตาร์ทด้วยมือนะครับ มีที่วางแก้วน้ำมาอีกให้อีก2จุดนะครับผม เป็นเบรกมือปกตินะครับ คอนโซลหน้านะครับผม เหมือนที่น้องบอกเลยครับผมจะขึ้นรูปเป็นพลาสติก ABS นะผมขึ้นรูปแบบหนังนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็นแน่นอนครับผมเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นไฟพาหมากนะครับผม แอร์แยกซ้ายขวานะครับ มีกระจกมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีที่บังแดดมาให้นะครับผมที่บังแดดใหญ่มากครับพี่ๆมีกระจกมาให้อีกนะครับ มีไฟส่องแผนที่มาให้เรียบร้อยนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ที่บังแดดทั้งสองข้างนะผมมีกระจกทั้งคู่เลยนะครับ ที่บังแดดใหญ่มากครับพี่ๆราคาคันนี้อยู่ที่ 369,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมตกผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถ add ไลน์เบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน รถคันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับผมตัวเส้นคมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักกิมแน่นอนครับจะได้เป็นกระจกข้างไฟฟ้านะผมเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะผมติดตั้งพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับผมจะได้เป็นดิสหน้าคู่นะครับคันนี้ ยางปี 22 นะครับผมเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยาง จะได้เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมโคมไฟสวยๆใสๆเลยนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ตัวเส้นคมๆเลยนะครับผมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแน่นอนครับผม ตัวเครื่องเงียบๆเลยนะครับผม ไม่มีฟันลงฟันไหลนะครับไม่มีน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะครับผม มีรับประกันแบตให้ถึง10 ปีเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงตัวเครื่องนะผม ไม่มีเสียงลงเสียงดังเลยนะครับผมเรามาดูกันที่ฝากระโปรงหน้าต่อนะครับ ฝากระโปรงหน้านะผมไม่มีการถอดหรือว่าไขน็อตแน่นอนครับผม ดูกลมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นอาร์คเห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับผมยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม คันนี้เป็นรถปี 22 นะครับเปิดราคาที่ 369,000 บาทครับหายจากป้ายแดงไปถึง 200,000 บาทเลยนะครับผม พี่ท่านใดสนใจนะผมสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรหาน้องได้นะครับ รอยเหรียญบาทยังอยู่แบบนี้เลยนะครับผม สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ เห็นกันแบบนี้เลย เหรียญนะอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับผม หัวน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำจมหนักมาขายแน่นอนครับ ตัวเครื่องเงียบๆเลยนะผม หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผม โคมไฟนะครับผม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นเลยนะครับ สีใสๆแบบนี้เลยนะผมได้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ คานด้านหน้านะครับผม หัวน็อตนะครับเดิมๆนะผมไม่มีการ ไขหรือว่าแกะออกแน่นอนครับ สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 369,000 บาทครับตกผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะผมเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ หรือว่าผู้พี่ติดอะไรสามารถทักมาสอบถามได้นะครับผม คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ราคา 589,000 บาทนะครับ แต่วันนี้เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 369,000 บาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อน้องหรือว่าอยากมาดูรถได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ